การไปเยี่ยมคริสตจักรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าในพระคัมภีร์เนี่ย ได้เปิดเผยให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างน้อยสี่ประการเกี่ยวกับงานพันธกิจ ประการที่หนึ่งคือชัดเจนมากเลยก็คือเราทำพันธกิจตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์อันที่สองเราทำพันธกิจตามนิมิตครับอีกประการหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์พันธกิจที่เกิดขึ้นตามภาระใจอีกพันธกิจหนึ่งก็คือการ ทำพันธกิจนะครับตามของประทาน สี่ประการนี้เห็นไหมครับไม่มีถวายทรัพย์สักประการหนึ่งเลย <laughs> ถวายทรัพย์เป็นเรื่องต่างหากครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราเราต้องตอบสนอง
อืม
พันธกิจตามที่พระคัมภีร์สำแดงชัดๆเหล่านี้ ตอบสนองพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ ตอบสนองนิมิตที่พระเจ้าจะประทานให้กับเราแล้วถ้าเรามีภาระใจตอบสนองภาระใจที่พระองค์ใส่ไว้ข้างใน แล้วก็ใช้ของประทานที่เรามีอยู่นี่คือคำนิยามอีกคำหนึ่งแล้วล่ะครับพันธกิจคือธุรกิจเกี่ยวกับคนไม่เกี่ยวกับเงินครับไม่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับคนนะครับเพื่อนำคนเหล่านั้นให้มาคืนดีกับพระเจ้า ส่วนถ้าเรามีเงินเราก็ถวายเงินนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพันธกิจแล้วล่ะครับเราทำเราถวายเงินเพื่อพันธกิจได้แต่ว่าพันธกิจเรายังต้องทำ เงินเป็นเครื่องมือที่เราจะเอาไปใช้ทำพันธกิจอย่าลืมว่าการอัศจรรย์นั้นเป็นงานของพระเจ้าไม่ใช่งานของเราขอให้เราไปทำนะครับเราไปทำตามที่พระเจ้าทรงสำแดงพระเจ้าทรงนำเรายืนยันว่ามันเกิดผลครับ
สรุปได้เลยนะคะ อย่างชัดเจนเลยว่าพันธกิจคือธุรกิจเกี่ยวกับคนเพื่อนำคนมาคืนดีกับพระเจ้า
ครับ
สี่เป้าหมายแล้วก็สี่การตอบสนองอย่างถูกต้องนั่นคือตอบสนองตามพระมหาบัญชาที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะคะแล้วก็ตามนิมิตที่พระเจ้าส่งผ่านให้กับเราด้วยตามภาระใจที่พระเจ้ามอบให้กับเราส่วนตัว
อือหือ ครับ ครับ
และตามของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเราด้วยนะคะ
ครับ